อันนี้เจ้าเลยเห็นอยู่ในนี้เหรอ
เขาใส่น้ำตาล
อ๋อมันถึงว่านเพราะมันใส่น้ำตาล
เออ
ใส่เค็มใส่เกลือ
นี่อ้าวก็มีมั่งไง
โอ้โห
ก็มันจะเค็มหรือไม่ใส่เกลือ
อ่าแล้วก็เขาหยอดน้ำแข็งของเพื่ออะไร
มันร้อน
ฮะอ๋อมันฮ้อน
ลองเอามือไปแย่นะสิ
อ๋อ
แป้งนู่นนะที่กระมูนนั่นนะมันร้อน
อ๋อ
ร้อน
ต้องไปจุ่มน้ำแข็งอยู่เลย
อืม
แล้วไอ้ที่จุ่มน้ำมันเพื่ออะไร
ทำให้มันติด
อ๋อมาให้มันติดมือ
หมดยัง ใครข้อข้องใจหมดยัง
ยัง ทำไมต้องห่อมันตองด้วยไม่กินเลย
ทำไมต้องไป
โอ้โห อันนี้เขาเรียกไส้อะไรเนี่ย
น้ำแข็ง
นี่ขนมเข่ง
อันนี้เขาตากเพื่ออะไรอ่ะ
ก็พึ่งให้มันเย็น
เอา นึ่งทิ้งได้ได้ได้กี่อันนะ
ก็หกพึ่งนู่นไงพึ่งเรียงเตานะ
ไม่ได้ถามว่ากี่อัน
อ๋อ
เรียงให้เต็มพื้นแล้วก็ซ้อนหมดอีกหน่อยนึง
อันนี้มันร้อนนะ
อันนี้มัน
สุกแล้ว
สุกแล้ว
อ๋อ
ตัวให้มันเย็นแล้วค่อยซ้อน
โอ้เขามีกระทะใบเบลอเลย
หกเตา
หกเตานี้ทำได้ที เท่าไหร่
ไม่รู้อะ
กิโล กิโลประมาณ
ย่าเตาหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่ซื้อหนึ่งอะ
โอ้ถึงไร่โลนะ
ซึ่งอ๋อ
หกโลเจ็ดโลประมาณหกโลมั้ง
อ๋อ หกโล หกโลก็หกร้อย อันนี้เครื่องปั้น โอ้นี่แสดงว่า นี่ทำมาหลายปีแล้วที ฮะ
หลายปีแล้วดิ
โอ้โหอดแผนกนึ่งขนมนะ อันนี้เขาเรียกทำอะไร
ของเข่ง
อ๋อ เอาน้ำมันทู่
ใช่เดี๋ยวมันไม่ลอก
ฮะ
เดี๋ยวมันไม่ลอกเวลาเอาขนมออก
อ๋อ
เวลาเรากินอ่ะ
อ๋อ
มันจะไม่ร่อนเอาตัก
อันอันนู้นทำอะไรน้ำตาล
นี่ตัวแป้งขนมเข่ง
อ๋อ
มะพร้าวใส่
อันนี้มันเรื่องเรื่องคืออะไร
น้ำตาล
แป้งอะไร
อ๋อ อันนี้ใส่มะพร้าวน้ำอ่อนด้วย อืม โอ้เมื่อก่อนคงจะใช้ไอ้ไม้ฟืนนะ ตีอะไรเลย
เออใช่แล้วมาจะกลับจากนั้นแล้วก็มาดึง
อ๋อ นี่แสดงว่าเขาทำมานานแล้วใช่ไหม
ก็มาอยู่นี่กี่ปีแล้วก็เห็นก็ทำอยู่เงี้ย
เอาเอาดูจนลูกสาวโตแล้ว
สิบหกสิบเจ็ดปีแล้ว
อันนี้อันนี้เขาเป็นคนส่งเหรอส่งแท้
ตรงเนี้ยลาว
ฮะไม่ใช่ส่งเหรอ
ทำมัดหัวอย่างทรงไม่เห็นเลย
แต่ได้เป็นคนจีนนะ
ไม่เป็นลาวร้อยเปอร์เซ็นต์ลาวไทยร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เชื้อลาวพูดลาว
ไม่ได้เป็น อ๋อ อ๋ออ๋อ โอ้โหทุกคนยุ่งทุกคนเลยนะ
อ้าวก็มีหน้าที่ไง
อืม
มีหน้าที่ เที่ยวกับบ้านนั่งคุยแล้ว
ต้องมาเรียงทุกอันเลยที่ที่อยู่ในนี้ อืม แล้วมันมันจะบี้ด้วยว่าไง
อืมแล้วก็จับตรงใหม่ถ้าอันไหนไม่
อ๋อมันนี่คือมันจะทรงมัน
อืม
ไม่อะ
ปวดหลังไม่ได้มีเก้าอี้นั่งเลยยืนคุยเลยค่ะ
หนูก็เอาไต้หวันขึ้นเลย
เกี่ยวกับกู ว่างเลย
ยังยังเพิ่ง
อะไรอ่ะอ๋อ
ทำเองกับเอง
อ๋อไลฟ์สดให้ใช่ไหม
นี่แบรนด์อะไรเนี่ยแบรนด์แบรนด์
ไลฟ์สดให้ขายให้ใช่ไหมได้ได้ได้
แบรนด์อะไร
ไลฟ์สด
เดี๋ยวลง YouTube ให้เลย
เกรงใจเลย
<laughs>
อีกข้างหนึ่งแต่ห่อกันเออ